เทคนิคถ่ายวีดีโอ iPhone นะครับ ที่ผมใช้นะ หนึ่งนะครับ กดตรงนี้ครับ เลือกความละเอียดวิดีโอนะครับ แตะเลยครับ สามารถแตะเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ เอช ดี หกสิบ เฟรม โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ อ่า เอช ดี แล้วก็แตะตรงนี้ก็ สามสิบ หกสิบ นะครับ เลือกเอานะครับ จะถ่ายเป็น เอช ดี นะครับ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม หรือว่า สามสิบ เฟรม โฟร์ เค สามสิบ เฟรม นะครับ ได้หมดนะครับ ลองเล่นดูนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ได้ถึง หกสิบ เฟรมนะ โฟร์ เค นะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ เวลาเราถ่ายวีดีโอนะครับ ให้เรากดถ่ายรูปไปด้วยนะครับ อ่ะ สมมุติเรากดถ่ายวีดีโอนะครับ อันนี้คือโหมดวีดีโอทั้งนั้นนะครับ กดถ่ายวีดีโอแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือปุ่มถ่ายรูปนะครับ ในกรณีที่เราเป็นยูทูบเบอร์นะครับ แล้วเราต้องกดถ่ายไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อมันจะจับภาพนิ่งนะครับ เวลาที่เราจะเอารูปไปทำปกคลิปนะครับ มันจะง่ายนะครับ ง่ายกว่าเวลาเราไปแคปรูปจากหน้าจอวิดีโอนะครับ เพราะว่าบางทีเราเคลื่อนไหวตลอดนะครับ รูปมันก็ไม่ชัดไง แต่ถ้าเรากดตรงนี้ครับ ปุ๊บ มันก็จะอัดไว้ด้วยนะครับ มันก็จะถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เป็นเทคนิค เทคนิคที่สองนะครับ เทคนิคที่สามที่ผมใช้นะครับ ก็คือเพื่อนๆครับ เราสามารถที่จะปรับฟิลเตอร์ไปด้วย แล้วก็ถ่ายวีดีโอไปด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปเปลี่ยนโหมดเป็นรูปถ่ายก่อนนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ แตะข้างบนครับ แตะข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับ จึ๊กนะครับ แล้วก็ปัดข้างครับ ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็เลือกฟิลเตอร์ครับ อ่า ผมเอาสีนี้ก็แล้วกันนะครับ มันจะได้ดูออกนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็กดถ่ายนะครับ แต่ว่าต้องแตะค้างตรงนี้แล้วปัดมาทางทางขวานะครับ มันก็จะเป็นการถ่ายวีดีโอโดยการใช้โหมดฟิลเตอร์ของภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูกดตรงกลางถ่ายไปเลย เห็นไหมครับ ปุ๊บ ตอนนี้วิดีโอถ่ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีที่เราเลือกฟิลเตอร์ไว้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ สาม เทคนิคในการถ่ายวีดีโอ iPhone นะครับ โอเค ติดตามด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ